พระยาวัจีสัตยารักษ์ ได้ถึงแก่กรรมด้วยโรคลมปัจจุบัน เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด รวมอายุได้ เจ็ดสิบ ปี ลูกหลานได้สร้างสถูปบรรจุอัฐิของท่านไว้ ณ เมืองไชยาเก่า ตำบลพุมเรียง อำเภอไชยา และต่อมานั้นในสายสกุลศรียาภัย เมื่อมีใครได้ถึงแก่กรรม ก็ได้นำอัฐิมาบรรจุไว้ที่สถูปแห่งนี้ ตระกูลศรียาภัยในปัจจุบัน ตระกูลศรียาภัยจะมีการทำบุญที่ศรียาภัยนุสรณ์เป็นประจำทุกปี จะจัดขึ้นในเดือนพฤษภาคม ญาติพี่น้องจะมาจากสถานที่ต่างๆ ที่ได้ไปอยู่อาศัย ได้มารวมตัวกันเพื่อทำบุญ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล นำข้าวปลาอาหารมาคนละอย่างสองอย่าง หรือเอาข้าวใส่ปิ่นโตมาทำบุญ และมีการรับประทานอาหารร่วมกัน ญาติพี่น้องส่วนใหญ่ก็จะแยกย้ายกันอยู่ และที่อยู่มากที่สุดก็จะอยู่แถวแถบชุมพร ส่วนตระกูลศรียาภัยในไชยาก็จะมีอยู่น้อยมาก ส่วนใหญ่จะไปใช้นามสกุลอื่นกันมากแล้ว